ไร้โอกาสคืนดีค่ะ จากที่หลายๆ คนจับตามองว่าบอสบิ๊กกับบอสแพรวเนี่ย เพิ่นจะกลับมาคืนดีกันหรือบ่ หรือว่าเพิ่นเลิกกันจริงบ่ หรือว่าเป็นแค่คอนเทนต์ค่ะพี่น้อง หลายๆ คนก็บอกว่าเห็นบอสบิ๊กกับบอสแพรวเนี่ยถ่ายรูปร่วมเฟรมกัน และก็เห็นแพรวพราวเนี่ยลงรูปครอบครัวสี่คนพ่อแม่ลูก มื้อที่บอสบิ๊กกับบอสแพรวเนาะ เพิ่นได้ไปส่งน้องนาริตะอยู่โรงเรียน แล้วก็บอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นได้ไปเจอลูกๆ ก่อนเดินทางกลับขอนแก่นเพื่อไปทำงานต่อ หลายๆ คนก็เลยบอกว่าทำไมดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยยังรักกันอยู่ ยังมีสิ่งดีๆ ต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ ยังมีเมคเซนส์ที่แบบว่าคิดถึงว่าจะเลิกกันจริงไหม หรือว่ามันสิเป็นการรีเทิร์น หรือว่าบอสบิ๊กเนี่ยไปส่งลูกกลับมาครั้งนี้ เพิ่นสิกลับมาคืนดีกัน ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ เพิ่นบ่ได้เลิกกันจริงเนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้นะคะ ก็ได้เห็นแล้วว่าเพิ่นเนี่ยบ่ได้กลับไปรีเทิร์น หรือว่ากลับไปคืนดีกันนะคะ ไร้โอกาสคืนดี ไร้โอกาสรีเทิร์น เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยบอสบิ๊กเพิ่นก็เคยให้สัมภาษณ์ในการที่เพิ่นไลฟ์สดออกมาพูดคุยกับ FC แล้วก็หรือว่าตอบคำถามนักข่าวต่างๆ เนาะ เพิ่นก็บอกว่าไม่มีการกลับไปรีเทิร์น บ่มีการกลับไปคืนดีกันในสถานะผัวเมีย แต่ทุกมื้อนี้เนี่ยที่ยังคุยกัน ที่ยังโทรหากัน ที่ยังพูดคุยกัน ที่ยังเจอกันเนี่ย ก็เพราะว่าสถานะเป็นพ่อเป็นแม่ของลูก เพราะว่าต้องดูแลลูกร่วมกัน ต้องดูแลเนาะ นาริตะกับโตเกียวเนี่ย ก็คือบอสบิ๊กกับบอสแพรวเนี่ย เพิ่นก็จัดสรรหน้าที่กัน ก็คือน้องนาริตะเนี่ยก็อยู่กับฝ่ายฝั่งแม่ แล้วถ้าคุณพ่อมีเวลาก็สามารถหาเวลาว่างเนี่ยมาเจอลูกๆ ได้ ตามเวลาตามโอกาสที่คุณพ่อว่างจากการทำงาน ซึ่งเพิ่นก็บอกแล้วว่าถ้าจะให้คืนดีเนี่ยก็คือไม่มีโอกาสนะ โอกาสเป็นศูนย์ ส่วนทางด้านแพรวพราวเพิ่นก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนกันว่าโอกาสในการคืนดีบิ๊กกับโอกาสในการคืนดีกับพ่อของลูกนั่นน่ะ ก็คือโอกาสเนี่ยไม่มี แต่ทุกมื้อนี้ที่ยังเห็นพูดคุยกันได้ ที่ยังเห็นเจอกันได้ ก็เพราะว่ามันต้องทำหน้าที่ร่วมกัน เพราะว่าเพิ่นมีลูกนำกันสองคน นั่นก็คือนาริตะกับโตเกียว ถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งพ่อหายไป มื้อหนึ่งแม่หายไป หรือว่าใครหายไปคนใดคนหนึ่งเนี่ย ลูกก็ต้องถามหาว่าแม่ไปไหน พ่อไปไหน พี่น้อง เพิ่นก็เลยมาเจอกัน และมื้อนั้นเนี่ย เป็นมื้อที่บอสบิ๊กเนี่ยบ่ได้เจอน้องนาริตะโดนแล้ว แล้วเพิ่นเนี่ยก็นัดกับน้องนาริตะว่าสิไปส่งลูกอยู่โรงเรียน แล้วมื้อนี้ มื้อนั้นมันก็สิมีประชุมผู้ปกครองเนาะ อยู่โรงเรียน บอสบิ๊กก็บอกบอสแพรวไปว่าบ่ได้อยู่ประชุมผู้ปกครอง เนื่องจากว่ามีงานต่ออยู่ขอนแก่น ก็จะแวะไปส่งลูก พอส่งลูกเสร็จก็สิเดินทางต่อเลย เพิ่นก็ไปเจอกัน แล้วหลายๆ คนน่ะก็จับเป็นประเด็นว่า เอ๊ะ หรือว่าทั้งคู่จะรีเทิร์นหรือเปล่า เพราะเห็นทางด้านบอสแพรวเนี่ยลงรูปครอบครัวในเฟซ หลายๆ คนก็บอกว่าเห็นทางด้านแพรวพราวเนี่ยลงรูปครอบครัวในเฟซ ทางด้านบิ๊กก็ลงเหมือนกัน แต่รูปที่บอสบิ๊กลงน่ะ มันจะบ่มีบอสแพรวในเฟรมเนาะ มันก็สิเป็นสามคนพ่อลูกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิแตกต่างกัน บ่แตกต่างกันดอก เพราะว่าต่างคนก็ต่างทำหน้าที่พ่อแม่นั่นล่ะ แต่หลายๆ คนก็บอกว่าจับพิรุธ หลายๆ เพจ หลายๆ ช่องก็บอกว่า จับพิรุธว่าบอสบิ๊กกับบอสแพรวเนี่ย เพิ่นบ่ได้เลิกกันจริง หรือว่าเพิ่นเลิกกันเพราะว่าสร้างกระแสสร้างคอนเทนต์ ถ้าว่ามันสร้างกระแสสร้างคอนเทนต์นะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็คงบ่ปล่อยระยะเวลามาจนฮอด 5-6 เดือนปานนี้ดอก ถ้าสมมุติว่าเพิ่นสิคืนดีกัน หรือว่าเลิกกันเป็นคอนเทนต์น่ะ อันเดือน 2 เดือนเพิ่นก็กลับไปคืนดีกันแล้ว แต่นี่มัน 6-7 เดือนไปแล้วพี่น้อง ที่เพิ่นบอกว่ายุติความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยา แล้วก็บ่ถึงขั้นอันฟ้องร้องเรียกสิทธิ์เลี้ยงดูลูกขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเลิกกันเป็นคอนเทนต์จั่งซี้นะ แต่ก็ได้ฟังทั้งสองฝ่ายจากบทสัมภาษณ์ของบอสบิ๊กแล้วก็บอสแพรว ซึ่งทั้งสองเพิ่นก็ตอบตรงกันเนาะ ตอบตรงกันว่าโอกาสที่จะคืนดีน่ะเป็นศูนย์ ก็คือไร้โอกาสคืนดี แต่ซุมื้อนี้เนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้พี่น้อง บ่แม่นว่าเลิกกันแล้วสิซังกันเด้พี่น้อง เลิกกันแล้วก็ยังมีความรู้สึกดีๆ ต่อกัน ยังนึกถึงวันแรกๆ ที่เจอกัน ยังนึกถึงเรื่องดีๆ ของกันและกัน ก็ยังเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีให้ลูก ก็ยังเป็นหมู่ที่ดี มีปัญหาอิหยังก็ปรึกษาพูดคุยกันได้ แต่ว่าถ้าจะให้เป็นกลับไปอยู่คืนดีในสถานะผัวเมีย ซึ่งเพิ่นก็ตอบแล้วว่าตอนนี้โอกาสเป็นศูนย์ แต่ว่าถ้าในอนาคต ในอนาคตเนาะพี่น้อง อนาคตนี่มันเป็นสิ่งที่บ่แน่นอนพี่น้อง ถ้าอนาคตเพิ่นอาจจะกลับไปคืนดีกัน มันก็บ่แม่นเรื่องแปลก เพราะว่าถ้าคืนดีกันมันก็เป็นเรื่องปกติ หลายๆ คนเลิกกันไป กลับไปคืนดีกัน มันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเฮายังมีลูก มีสายใยความผูกพัน มีลูกเป็นคนที่ชักใยความผูกพันของเฮา ให้เฮากลับไปคืนดีกันก็ได้พี่น้อง มันก็มีหลายๆ รูปแบบ หลายๆ ครอบครัวที่ออกมา แต่ว่าชีวิตคนเนี่ยมันออกแบบมาบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละคนมันมีชะตาฟ้าลิขิตบ่คือกัน ซึ่ง แพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย มื้อนี้เพิ่นอาจสิยุติบทบาทการเป็นผัวเมีย แต่ว่าในอนาคตเนาะ ถ้าสมมุติว่ากลับมาปรับมาจูนกันใหม่ แล้วมาคุยมาเคลียร์กันใหม่ ก็อาจจะกลับมาคืนดีกันก็ได้ เพื่อลูกเนาะพี่น้อง แต่ว่า ณ ปัจจุบันนี้ก็คือโอกาสนี่ไร้วี่แววกลับมาคืนดี เพราะว่าเห็นหลายๆ คนน่ะบอกว่าเพิ่นเนี่ยเลิกกันเป็นคอนเทนต์ ต่อไปก็อาจจะกลับมาคืนดีกัน แล้วก็กลับมาอยู่เป็นครอบครัวอีกครั้งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่รู้ว่ามันคอนเทนต์หรือว่าบ่คอนเทนต์ แต่ตอนนี้โตเพิ่นก็ตอบตรงกันว่าบ่ได้กลับไปคืนดี และก็คิดว่าเพิ่นก็เลิกกันจริงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าบ่เลิกกันจริงนั่นพี่น้อง ก็บ่แยกกันอยู่โดนปานนี้ ก็จนก็สิครึ่งปีแล้วที่เพิ่นแยกกันอยู่ แล้วก็ต่างคนต่างมูฟออน ต่างคนต่างใช้ชีวิตเป็นของตัวเองพี่น้อง ก็คือบอสบิ๊กก็ใช้ชีวิตของบอสบิ๊ก บอสแพรวก็ใช้ชีวิตของบอสแพรว แต่ละคนก็มีภาระหน้าที่รับผิดชอบต่างกัน เพิ่นก็มี ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพิ่นก็มีค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก มีศิลปิน มีครอบครัวที่ต้องดูแลรับผิดชอบ ทางแพรวพราวเพิ่นก็มีวงหมอลำ แพรวพราวแสงทอง แล้วก็ค่ายเพลง พีพีมิวสิก แล้วก็มีลูกน้อง มีครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน คือต่างคนเนี่ยต่างมูฟออนแล้ว แต่ที่ยังเถียงกันไปเถียงกันมาอยู่ก็สิเป็น FC ทั้งสองฝั่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเลิกกันคอนเทนต์ บางคนก็ว่าเลิกกันจริงเนี่ย จริงบ่จริง เพิ่นก็บอกแล้วเนาะพี่น้องว่า ตอนนี้ก็อยู่ในสถานะพ่อแม่ ทำหน้าที่ของแต่ละคนให้ดีที่สุด บอสบิ๊กก็โหมงานหนักช่วงนี้ โหมงานหนักเพื่อดูแลครอบครัวให้ทุกคนอยู่ปากอิ่มท้องกันทุกคน ให้ทุกคนมีรายได้ ให้ทุกคนมีงาน เพราะว่าคำว่าหัวหน้าบริษัท คำว่าบอส มันต้องแบกความหวังของคนในบริษัท ของทีมงาน ของครอบครัวไว้เยอะแยะมากมายเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นล่ะ มื้อนี้ก็อยากมาพูดถึงที่หลายๆ คนเว้าถึงว่าเลิกกันคอนเทนต์ เลิกกันจริงบ่ กลับมาง้อขอคืนดีกันแล้ว อีกบ่โดนก็สิได้ยินข่าวดี ก็คือมื้อนี้เพิ่นก็ออกมาตอบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บทสัมภาษณ์ของเพิ่นก็ที่ผ่านมาแล้วก็ในไลฟ์สดนะคะว่า ตอนนี้ก็คือไม่มีโอกาสคืนดี ต่างคนต่างทำหน้าที่พ่อแม่ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ